สวัสดีครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ในบรรยากาศของการจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 นะครับ ประจำปี 2564 มีบริษัทรถชั้นนำกว่า 30 บริษัทนะครับ มาจัดแสดงรถยนต์แล้วก็นำมาจัดจำหน่าย เราไปดูกันนะครับว่าในฮอลล์มีรถอะไรใหม่ๆ และมีแคมเปญอะไรน่าสนใจ ผมจะพาไปชมครับ เชิญครับ
วันนี้สำหรับบูธรถยนต์ Mercedes-Benz นี่นะครับมันจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับอยู่ก็คือจะเห็นว่ารูปลักษณ์ของบูธเนี่ยถูกเปลี่ยนไป เพราะว่าโดยดีไซน์เนี่ยเราพยายามพัฒนาให้ไปในแนวทางที่เป็น ดิจิทัลมากขึ้น ถามว่าทำไมก็คือนี่คือคอนเซปต์ใหม่ของ Mercedes-Benz ซึ่งเราผสมผสานระหว่างงานแสดงรถกับ งานจัดแสดงที่เป็นดิจิทัล จะเห็นว่าจอทั้งหมดเนี่ยเรามีอยู่รอบบูธเนี่ยมีอยู่ 12 จอ แล้วจอทั้ง 12 จอเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นจอที่เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า augmented reality นะครับเจ้า AR ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปยืนอยู่ที่รถเนี่ยมันจะมี information เนี่ยลอยเข้ามาเครื่องเป็นยังไงอะไรทั้งหลายแหละ ก็จะเป็นกิมมิคให้คนที่มาชมงานเนี่ยสามารถจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปแชร์ได้ไฮไลท์เนี่ยเราพูดกันเรื่องตัว E อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่
ครับครับ
18 กุมภาเนี่ย
ครับ
เรามีการเปิดตัว E-Class Saloon คือ E-Class Sedan
ฮะ ครับ
นะครับรุ่นที่ทำให้พี่ตุ้ยเองอาจจะหงุดหงิดว่าอ้าว
ครับ <laughs> ครับครับ
ตกรุ่นแล้วเหรอรถผม
ยังครับยังครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่า
ครับ
minor change หรือว่าจะเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับพอเราเปิดเจ้าตัวซีดานแล้วเนี่ยในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเรานำมาเสนอก็คือตัว
ครับ ครับ ครับ
E-Class ที่เป็นคูเป้
ครับครับ
กับ E-Class ที่เป็นเปิดประทุนเป็น Cabriolet นะครับก็
ครับครับ
2 ตัวด้วยกันเพื่อมาเติมเต็มว่า E-Class มาครบ
ครับ
Family แล้ว
ครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือ
ครับ
แล้วถ้าเป็นคนที่สนใจ SUV ล่ะ
อือฮึ
เรามีตัวใหม่ล่าสุดเลยคือ GLE
GLE ครับ
350 DE
DE
DE ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลบวกกับระบบ Plug-in
ครับ
นะครับ ก็เรียกว่าเอามา 2 ประหยัดมา
ครับ
ผสมกันเลยนะครับ
ครับ
โดยที่ระบบ Plug-in เนี่ยแบตเตอรี่ generation ใหม่เนี่ยมันสามารถวิ่งได้ถึง 106 กิโลเมตรแล้ว
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าบ้านพี่ตุ้ย
ครับ
อยู่ลาดพร้าว
ครับ
เข้าไปทำงานสาทรเนี่ยวิ่งไปกลับได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมันโปรโมชั่นนี่เรียกว่าข้อเสนอเนี่ยอยากให้แวะมาที่บูธรถยนต์
ครับ ครับ
Mercedes-Benz นะครับ
ครับ
เพราะว่า C-Class เอง S-Class เองเนี่ยมีข้อเสนอประเภทผ่อน
ครับ
0% มีประกันมีอะไรทั้งหลายแหละหลายรุ่นที่จองแล้วอาจจะได้ทองติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นอยากให้แวะมากันครับ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Mazda ในงานBangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับ บูธเราก็ได้นำยนตรกรรมของ Mazda มาอย่างครบครันนะครับ ไฮไลท์ของเรานะครับอยู่บนเวทีคือตัว All New Mazda BT50 นะครับ เป็นตัวแต่งชุดแต่ง Kensho นะครับ ซึ่งBT50 ใหม่ตัวนี้เราก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นภายใต้คอนเซปต์ที่เป็น SUV Light Pickup นะครับ หรือว่า Pickup ที่มีการออกแบบเช่นเดียวกับรถ SUV นะครับ BT50 มาพร้อมชุดแต่ง Kensho นะครับ ซึ่งเป็นการแต่งในสไตล์ยกสูงนะครับ ที่จะดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ดูดุมากขึ้นนะครับ เป็นคู่สีที่เราเลือกใช้ในการตัดกับสีตัวรถ สีดำกับสีตัวรถนะครับ ก็จะเป็นตัว All New Mazda BT50 รุ่น Kensho นะครับ นอกเหนือจาก BT50 ใหม่แล้วนะครับ Mazda ก็ยังมีรถรุ่นใหม่ๆ อีกมากมายนะครับ ตัว Mazda 2 เองนะครับ ซึ่งเป็นการปรับโฉมนะครับ ปี Model Year 2021 นะครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ Black Edition นะครับ ก็เป็นการเพิ่มความคุ้มค่าให้กับตัวรถ Mazda 2 นะครับ และอื่นๆนะครับ Mazda 3 CX-3 นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง Black Edition เช่นกันนะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมี CX-30 นะครับ ที่มาพร้อมชุดแต่งSignature Style นะครับ แล้วก็มีในรุ่นของ CX-5 และ CX-8 นะครับ ก็เป็นอีกรถ SUV CX Series นะครับ ที่มาพร้อมให้กับทุกๆท่านได้เลือกตามความต้องการนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ Mazda มาพร้อมกับดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%นะครับ พร้อมประกันภัยชั้น1นะครับของ Mazda นะครับ มีในเรื่องของระยะการขยายระยะเวลารับประกันคุณภาพนะครับจาก 3 ปีเป็น 5 ปีนะครับ มีในเรื่องของฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทางหรือ Mazda Care นะครับ ก็เป็นทางเลือกของการแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทางหลังการขายนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์โทชิอากิไมคาวะนะคะ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะคะ ที่บูธอีซูซุในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ค่ะ คราวนี้นะคะอีซูซุนำรถมาทั้งหมดนะคะ 12 คัน ประกอบไปด้วย All New Isuzu Mu X 4 คันนะคะ แล้วก็ All New Isuzu D-Max 8 คันค่ะ ในบรรดา 12 คันนะคะท่านประธานก็บอกว่าเรามีรถ Modify พิเศษตกแต่งพิเศษอยู่ทั้งหมด 3 คันด้วยกันนะคะ ก็เป็น All New Isuzu Mu X 1 คัน Isuzu D-Max D-Cross คันหนึ่ง และ Isuzu D-Max Cab 4 อีกคันหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจจองรถ Isuzu ในงานบางกอก International Motor Show นะคะ เราจะให้ท่านได้มีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำแท้จาก Isuzu นะคะ มูลค่าเกือบ 1 ล้านบาทในงานนี้นะคะ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านที่บูธ Isuzu ด้วยค่ะ จนถึงวันที่ 4 เมษายนนี้นะคะ ขอบคุณท่านประธานและคุณคาซาร่ามากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
รถปีนี้เรามาหลากหลายจริงๆครับพี่ตุ้ยเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันใช้เวลา
ครับ
2-3 เดือนเท่านั้นนะครับ เราเปิดตัวไปแล้วถึง 6 รุ่น
ครับ
10 variant
ครับ
มหาศาลจริงๆนะครับ
ครับ
ซึ่งไฮไลท์ที่สุดที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองก็คือที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ก็คือ e-tron GT
ครับ
แล้วคันที่เรานำมาโชว์เนี่ยเป็นตัวท็อปของเขาเลยคือ RS e-tron GT ครับพี่ตุ้ยครับ
ใช่ ครับ ครับ
RS e-tron GT นี่คือเป็นองค์ประกอบของ 2 ส่วนนะครับก็คือรถไฟฟ้า 100% กับกลุ่มที่เรียกว่า
ครับ
RS คือ Racing Sport
ครับ
เป็นรถที่แรงที่สุดของ Audi
ครับ
เพราะฉะนั้นคันนี้เราสามารถบอกได้ว่ามันคือซุปเปอร์คาร์4ประตูที่เป็นแบบว่าแรงที่สุดของ Audi ในปัจจุบันครับ
ครับ
ซึ่งคันนี้เองเนี่ยเรามา 3 รุ่นด้วยกันนะครับเปิดให้จอง
ครับ
3 รุ่น รุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคา 6,390,000 บาทครับพี่
ครับ
รุ่นที่2นะครับเรียก e-tron GT Performance เนี่ยราคา 6,790,000 บาท
ครับ
และรุ่นท็อปที่เห็นอยู่ข้างหลังเราเนี่ยราคา
ครับ
9,490,000 บาท ใช่ครับผม
9,490,000บาท
ซึ่ง
เป็น
เป็นรถที่มีมอเตอร์แรงสูงขนาด 646 แรงม้า
ครับ
แรงบิดสูงสุดเนี่ยถึง 830 นิวตันเมตร
ครับ
อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 3.3 วินาทีเท่านั้น
เป็นซุปเปอร์คาร์ที่เราเรียกว่า pure electric
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะฮะ pure ไฟฟ้า pure ๆแล้วขีดความสามารถในการ
ใช่ครับ
วิ่งบนท้องถนนนี่ได้ระยะทางเท่าไหร่ครับ
ตัวเลขที่เคลมจากโรงงานเนี่ยคือประมาณเกิน 500 กิโลเลยนะครับแต่ในการชาร์จ 1 ครั้ง
โอ้เกิน 500 กิโลแล้วนะครับ
เพราะว่าเราใส่แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับขนาด
ครับ
93.4 กิโลวัตต์
ครับ
แล้วตัว onboard charger นะครับในตัวของ RS และตัว performance เนี่ย
ครับ
เราให้ onboard charger ที่เป็น AC charger สูงถึง 22 กิโลวัตต์
ครับ
นั่นหมายถึงเวลาเราชาร์จที่บ้านนะครับซึ่งเราจะแถม wall box 10 ตัวให้ด้วยที่บ้านนะครับ
อือฮึ อือฮึ
ชาร์จได้เต็มจากเกลี้ยงถึงเต็มเนี่ยภายในเวลาแค่ 4 ชั่วโมงกว่าเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับก็ย่นระยะเวลามา
อืม
1 เท่าเลย
ครับ
ตอนนี้จุดชาร์จก็เริ่มทยอยมีนะครับแต่ว่าก็ศึกษาเส้นทางหน่อยจุดชาร์จอยู่ตรงไหนนะครับก็สามารถเดินทางไปถึง
อ่าฮะ อือฮึ ครับ ครับ
คันไฮไลท์ของเราไปแล้วแต่สิ่งที่เราเปิดตัวเพิ่งเปิดตัววันนี้วัน
ครับ
press นะครับเพราะฉะนั้นเราเปิดตัว
ครับ
Q5 อีกคันหนึ่ง
ครับ
เป็น Q5 45 TFSI S-Line Black Edition
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้เป็น Minor Change
ครับ
เราเพิ่งเปิดตัวงานนี้นะครับ
ครับ
นอกจาก Q5 แล้วผมยังมีตัวอื่นที่เราเปิดตัวไปต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีทั้ง RS5
ครับ
RS Q3
ครับ
มี Q3 2 ลิตร Quattro นะครับ
ครับ
ทั้ง SUV และ Sportback
ครับ
และที่ขาดไม่ได้ครับพี่ตุ้ย
ครับ
รถยอดนิยมของเราคือตัว TT นะครับ TT ปีนี้มาพร้อมเครื่องใหม่เกียร์ใหม่
TT ครับ อือฮึ
นะครับ
ครับ
เครื่องยนต์ 245 แรงม้า
ครับ
นะครับ แล้วก็แรงบิด ตัวเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ
ครับ
นะครับ มาในราคาที่ 3,399,000 แต่ที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือในเรื่องโปรโมชั่นครับพี่ตุ้ยครับ
โปรโมชั่นใช่ครับมีอะไรบ้างครับ
โปรโมชั่นของ TT ที่เราเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย เราจัดหนักจัดเต็ม
อือฮึ
ดอกเบี้ย 0% 7 ปีเต็มๆมาเลย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเหลือเงินผ่อนต่อเดือนที่คุณลูกค้าจะต้องชำระเนี่ยแค่ประมาณเดือนละ
ครับ
26,000 27,000 เท่านั้นครับ
ครับ
เรียกว่า เป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์เรามาก
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็รุ่นอื่นๆ ก็มีพวกโปรโมชั่น 0% ลดหลั่นกันลงมาครับ
อือฮึ
จะ 5 ปี
ครับ
3 ปี 4 ปีอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ายังไงก็ฝากเข้ามาชมที่บูธเรา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สามารถพูดคุยเจรจาต่อรองกับ
ครับ
ที่ปรึกษาการขายเราได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทย วันนี้เราอยู่กันในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 นะครับ ซึ่งก็เช่นเคยครับ เราจัดขึ้นที่ Challenger Hall เมืองทองธานี เนื่องในโอกาสปีนี้นะครับ Mitsubishi Motors นะครับได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยครบ 60 ปีนะครับ เราเลยได้จัดทำรุ่นพิเศษขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ มาด้วยสีแดงใหม่นะครับ เป็นหนึ่งใน Passion Red Edition นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีสันที่มาจากแรงบันดาลใจของเรานะครับทำไมต้องสีแดงนะครับ เพราะสีแดงเป็นสีของโลโก้ของเรานะครับ สีประจำ Mitsubishi Motors นะครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับ Mitsubishi Motors สีแดงหมายถึงแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนมุ่งไปข้างหน้านะครับเช่นเดียวกันกับความต้องการของลูกค้าหน้าที่ของ Mitsubishi Motors ของเรานะครับก็คือสนับสนุนนะครับทุกเป้าหมายของลูกค้านะครับให้ไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาของ Passion Red Edition ของเรา อีกคันหนึ่งครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็น Mitsubishi Triton Special Edition ซึ่งได้รับการออกแบบพิเศษโดยคุณรักกิจควรหาเวทนะครับศิลปิน street art ชื่อดังของเมืองไทย โดย Inspiration แรงบันดาลใจของคุณรักกิจนะครับก็มาจากเทพไททันใช้ชื่อว่า The Triton God นะครับก็แสดงให้เห็นถึงพลังนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับ รูปร่างการดีไซน์ภายนอกของ Triton นะครับที่แข็งแกร่งนะครับพุ่งทะยานมุ่งไปข้างหน้าเพื่อฝ่าฟันทุกอุปสรรคนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ Special Edition บน Mitsubishi Triton ในเวอร์ชันของคุณรักกิจนะครับและนอกจากนั้นครับข้างหน้าผมก็จะเป็น City Car นะครับมาทั้งในรุ่นMirage แล้วก็ Attrage นะครับเป็นรุ่น Special Edition เช่นเดียวกันก็จะมาเป็นสีแดงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกในPassion Red Edition นะครับพร้อมกับการตกแต่งพิเศษ มีการตกแต่งด้วยหลังคาดำนะครับล้อแม็กสีดำเป็นต้นนะครับซึ่งก็สร้างบุคลิกและความโดดเด่นที่แตกต่างไม่เหมือนใครบนท้องถนน วันนี้ครับที่งานของเราได้นำรถยนต์ Mitsubishi ครบทุกรุ่นนะครับมาจัดแสดงด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Outlander PHEV นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ Xpander นะครับ Attrage แล้วก็ Mirage อีกด้วยนะครับแล้วก็เนื่องในโอกาส 60 ปีนะครับพิเศษครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไม่ว่าจะเป็นรุ่น Special Edition ก็ตาม หรือเป็น Passion Red Edition ก็ตามนะครับทางบริษัท Mitsubishi Motors นะครับจะสมทบทุนนะครับเงินบริจาคนะครับสูงสุดถึง 5,000 บาท เพื่อนำไปบริจาคให้กับมูลนิธินะครับหรือองค์กรการกุศลนะครับเพื่อใช้ในการพัฒนานะครับทั้งในเรื่องของระบบการศึกษานะครับทั้งเรื่องการแพทย์นะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ คนไทยของเราสังคมไทยของเรานะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับมามีส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกัน และแน่นอนครับในโอกาสที่เราอยู่เมืองไทยมาด้วยกัน 60 ปีนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าชาวไทยทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรามาอย่างดีโดยตลอดนะครับ
คอนเซปต์ของบูธนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะเป็นในเรื่องของตัว innovative นะครับ build the better future นะครับตัวนี้เราบอกได้เลยนะครับว่า Great Wall Motor เอารถเป็นรถพลังงานทางเลือกมาโชว์เท่านั้นนะครับเราจะไม่มี combustion engine หรือว่ามีรถที่ใช้เบนซินหรือดีเซลเพียวๆเข้ามานะครับจะมีเฉพาะรถที่เป็นไฮบริดนะครับแล้วก็รถไฟฟ้าเท่านั้นนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับสำหรับตลาดเมืองไทยหรือว่าผู้บริโภคชาวไทยนะครับเพราะว่าเรามีตัว Haval H6 Hybrid SUV นะครับเปิดตัวครั้งแรกในโลกนะครับ ก็ตัวนี้จะ มีความพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance นะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เราใส่เข้ามาจัดเต็มในเรื่องของอุปกรณ์หรือคอนเทนต์มากมายนะครับ ส่วนตัว ORA นะครับ ORA ก็คือเป็นตระกูล Cat นะครับ Cat Family นะครับมันจะเขาก็จะเป็น รถไฟฟ้าเพียวๆนะครับ Good Cat ก็เป็นรถไฟฟ้าที่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดตัวที่ประเทศจีนเมื่อปีที่แล้วนะครับเราก็เอามาโชว์ที่นี่นะครับสามารถวิ่งได้ในระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 500 กิโลเมตรนะครับแล้วเทคโนโลยีก็ใส่มาเต็มเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงตัวน้องเล็กนะครับเป็น Black Cat นะครับ Black Cat เนี่ยก็สามารถที่จะวิ่งได้ในระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะครับ ชาร์จทีหนึ่งสามารถวิ่งได้ 300ถึง400 กิโลเมตรนะครับเราจะมีการเปิดตัวเปิดจองนะครับแล้วก็ส่งมอบเนี่ยจะภายในไตรมาส 2 ครับ เราก็สามารถที่จะทำการจองแล้วก็สามารถส่งมอบนะครับ
คอนเซปต์ของบูธเราในปีนี้ต่อเนื่องในเรื่องของแคมเปญก็เขาห่วงค่ะพี่ตุ้ย
ครับ ครับครับ
ก็คือมันเริ่มต้นจากเวลาลูกค้าซื้อรถ
ครับ
ใหม่หรือรถเก่าก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
พอเขามีสิ่งเร้าสิ่งตื่นเต้นต่างๆมากมายรุ่นรถสีรถของแถมอะไรต่างๆเขาก็ลืม
ครับ ครับ
เรื่องของฟิล์มไปปรากฏว่าใช้ไปใช้มาเพื่อนเพื่อนจันเองค่ะ
ครับ ครับ
เดือน 2 เดือน 3 เดือนเอาลอกฟิล์มซะแล้ว
ครับ
นะเพราะว่าไม่ถูกใจฟิล์มที่ได้มาเราก็เลยรณรงค์ในเรื่องการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าฟิล์มกรองแสงมีประโยชน์และมีความสำคัญอย่างไร
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ก็เป็นในเรื่องของคอนเซ็ปต์ก็เขาห่วงฟิล์มอะไรก็ได้ไม่ได้
ครับ
ระบุฟิล์มที่เราต้องการไปเลยเวลาที่เราซื้อรถนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อเนื่องมาปีนี้เป็นก็เขาห่วงยกกำลัง4
ครับยกกำลังสี่นะครับครับ
นะเป็น ใช่ค่ะกำลัง 4กำลังที่ 1 ก็คือใน Caring Innovation
ครับ
ในบูธนี้เราก็จะมีการแนะนำฟิล์มกรองแสงรุ่นใหม่ๆเป็นกลุ่ม
ครับ
CM Series นะคะ
ครับ
ส่วนที่2เนี่ยก็เป็นในเรื่องของ Caring เรื่อง Service พี่ตุ้ยจะทราบประวัติของเราดีว่าเราทำมา 26 ปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เรามีศูนย์ตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 800 แห่งพร้อมที่จะให้บริการลูกค้าของเรา
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ส่วนที่ 3 Caring เรื่อง Society
ครับ
พี่ตุ้ยก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ลูกค้าที่จองฟิล์มในงานนะคะ เราจะเก็บรายได้ 200 บาท
ครับ
ไปปลูกป่ากับรักโลกกับลามิน่าที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภา
ครับ ครับ
แล้วสุดท้าย Caring กระเป๋าตังค์ของลูกค้า
ครับ
Caring Promotion เข้ามาจองฟิล์มในงานมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ
อะฮะ ครับ
มากมายค่ะพี่
ครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจฟิล์มรุ่นต่างๆนะคะ ส่วนลดสูงสุดที่ 30%แต่ถ้าเป็น
ครับ
Lamina Digital Cerametrics นะคะ จะมีส่วนลดพิเศษ 7,000 บาท บวกเครื่องฟอกอากาศ
ครับ
สู้กับ PM 2.5 อีกมูลค่า 2,000 บาท
ครับ
คุ้มสุดๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
และในรอบ Presentation ในทุกๆวันเนี่ยเราจะมี 4 รอบ
ครับ
แต่ละรอบเนี่ยเราจะมอบให้ 1 สิทธิ์
ครับ
top up ด้วยบัตรเติมน้ำมันอีกมูลค่า 1,000 บาทค่ะ
ครับ จบแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้โอ้โหเล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัน Press Day ของบางกอกมอเตอร์โชว์นะครับอย่าลืมนะครับยังไงก็แวะมาชมงานกันนะครับตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 4 เมษายนนะครับ สำหรับผมวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ